นี่ตอนเลี้ยวนะ เอวอ่อนก็โอเคนะตอนเลี้ยวมันนิ่มดีนะนี่ ลองดูนะ ตอนเลี้ยวมันวงแคบดีเนาะ
ได้ครับคงแคบครับ
นี่เนี่ย มันดีตรงเนี้ยตอนตอนเลี้ยวเนี่ยมันสามารถเอียงได้เนาะ
ได้ครับ
แต่ล้อหลังไม่เอียงตาม
ใช่ครับ
นี่เข้าท่าเนาะ นี่ฮะเดี๋ยวเบาะอันนี้เขาใส่ยังไม่ไม่ใช่เบาะอะไรนะ นะ มันไม่กระดกนะฮะ
ไม่กระดกครับ
เลี้ยวอ่อนเนี่ยล้อมันจะไม่กระดกเนาะ
ใช่ครับ
เออมันมันเลี้ยววงแคบได้ด้วย นี่ก็เป็นพันสามล้อนะ ของญี่ปุ่นนะดูจะมีตรงนี้นะฮะมีรอยโยกตรงนี้เนาะ มีโช้คด้วยนะฮะตรงนี้มีโช้คสปริงด้วยนะ นี่นะฮะ อ่าของ อ่า อะไรเนี่ย นี่นะฮะ สามล้อของญี่ปุ่นนะฮะแต่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นะอะไรเนี่ย อะไรคารุชิอะไรสักอย่าง นะปกติเคยเห็นแต่ Bridgestone นะฮะอันนี้โยกโอ้โห นี่นะมันจะมีตรงนี้ นะมีสปริงตรงนี้สามารถปรับโยกได้เห็นไหมฮะ เพราะนั้นตรงนี้ตอนขี่เนี่ยมันจะให้ตัวนะ สามารถตอนเลี้ยวนะฮะ ทำให้เราแบบว่ายืดหยุ่นได้เนาะตอนเลี้ยวนะฮะ สงสัยเดี๋ยวต้องลองขี่สักหน่อยนะ นี่นะฮะ แล้วก็นี่นะฮะมีโซ่สองตอนเนาะ คันหนึ่งก็ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะ ถ้าเป็นเฟรมเหล็กนะก็ ห้าพัน นะฮะ ห้าพัน บวกลบแล้วก็เฟรมอลูนะฮะ Bridgestone อะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกนี้ก็ประมาณสัก หกพันได้นะฮะมีที่ติดอะไรด้วยมั้ยเนี่ย นี่ฮะเขาล็อกได้ด้วยนะ ล็อกนี้นะฮะล็อกคันโยกนะ นะสามารถ เปลี่ยนคันโยกได้ด้วยนะอันนี้ล็อกนะฮะ ลองขี่หน่อยดีกว่า นะ เอียงฮะเอียงปั่นเอียง เอียง เออจะล้มไหมวะเนี่ย ลองสิ เนี่ยตั้งกล้องนะฮะ ซิจะล้มไหม
ขออ่อนครับตรงนั้นเอวอ่อน
ฮะ อะไรนะ
ตอนนั้นเป็นเอวอ่อนครับ
เอวอ่อนนะ
ใช่ครับ
จะล้มไหมเนี่ย
ต้องต้องอยู่ที่ว่า <laughs> ประคองพี่การประคองครับ นี่เป็นเอวอ่อนครับ
อันนี้รู้สึกเบาะยังยังในหลักการยังไม่ได้นั่นเนาะ
อ่าใช่ครับผมครับ
เอวอ่อน มันดีตอนเลี้ยวใช่ไหม
ได้ครับ
แต่มันล็อกเอวได้นี่เนาะ
ได้ครับล็อกเอวได้ครับ
มันมีที่ล็อกเอวนี่
ครับ
ใช่ป่ะ เออดีเนาะ
ใช่
แต่ว่าถ้าปั่นปั่นปกติก็ปั่นได้
ได้ครับแต่ก็ประคองตัวเองไว้หน่อย
ลองดูหน่อย อันนี้เบาะมันคนละไซส์ป่ะ
ใช่ครับ
ไซส์เนาะ
ใช่ครับ
ไซส์ป่ะ เดี๋ยวขอลองหน่อยสิ อยากรู้เหมือนกันเอวอ่อนอ่ะฝาก ถือกล้องหน่อยอ่า
ได้ครับ
ถือกล้องหน่อยนะ
มีเอวอ่อน
ลองดูนะอันนี้ไอ้พวกนี้มันล็อกล็อกเอวได้นี่
ได้ครับ
อ่ะ เออ นี่ตอนเลี้ยวนะ เอวอ่อนก็โอเคนะตอนเลี้ยวมันนิ่มดีนะนี่ ลองดูนะ ตอนเลี้ยวมันวงแคบดีเนาะ
ได้ครับโค้งแคบครับ
นี่เนี่ย มันดีตรงเนี้ยตอนตอนเลี้ยวเนี่ยมันสามารถเอียงได้เนาะ
ได้ครับ
แต่ล้อหลังไม่เอียงตาม
ใช่ครับ
นี่เข้าท่าเนาะ นี่ฮะเดี๋ยวเบาะอันนี้เขาใส่ยังไม่ไม่ใช่เบาะเขาเนาะ นะ มันไม่กระดกนะ
ไม่กระดกครับ
เอวอ่อนเนี่ยล้อมันจะไม่กระดกเนาะ
ใช่ครับ
เออมันมันเลี้ยววงแคบได้ด้วย นี่โอเคเนาะ นี่นะฮะ คือมันเลี้ยววงแคบได้ด้วยเนาะ
ได้ครับ แล้วก็จะเป็นมีเกียร์เป็นเกียร์
อ่ามีเกียร์ด้วย ก็คือว่าตอนถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีตรงโช้คเนี่ยตอนเราเลี้ยวบางทีมันกระดก
ถูกครับ
เนาะอย่างไอ้ตรงเนี้ยมันล็อกไว้ถ้าจริงๆมันกระดกนี้เลยถ้าเกิดเลี้ยวแรงๆกระดกนี่ไปเลย
ครับ อ่าใช่ ต้องเลี้ยวเข้าใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเอวอ่อนเนี่ยมันมีตัวนี้ซับตอนเราเลี้ยวเนี่ย
ใช่
มันจะซับหน่อยนึง เหมือนสองล้อเลยเนาะ เออ อันนี้ก็ประมาณหกพันเนาะ
ใช่ครับประมาณหกพันครับ
ก็โอเคเลยเนาะ
ครับ
นี่นะฮะรับรองปั่นเนี่ยเอาไปจ่ายกับข้าวนะใส่ผมเห็นในหมู่บ้านผมนะ เขาปั่นแล้วไปใส่กับข้าวใส่อะไรกันตรงเนี้ย สบายเลยนะฮะใส่ตรงเนี้ย ใส่ไปจ่ายตลาดจ่ายอะไรกันแล้วก็ไม่ต้องกลัวล้มด้วยเนาะ แต่ว่ามันปรับได้ให้มันแข็งขึ้นได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
นะถ้ามันอ่อนไปเนี่ยเขาปรับน็อตได้เนาะ
รับน็อตให้น็อต
ปรับให้มันให้มันตึงได้
ใช่ครับน็อตให้ครับ
อ๋อ แต่นี่เราปรับไว้อ่อนๆไว้ก่อนเฮ้ยแต่อ่อนก็นิ่มเนาะ
ใช่ ใช่ครับพี่
ตอนเลี้ยวมันแบบมันบิดดีนะ นี่นะฮะอ่าแม่บ้านสามล้อนะใครถ้าเกิด
เสียสมดุลเนี่ยครับเวลาการเลี้ยว
การเลี้ยวใช่ไหม
ใช่
สนใจก็มาได้เลยนะฮะมาดูนะเดี๋ยวผมจะปักแผนที่กับเบอร์โทรไว้ให้ อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะใครที่อยู่ฝั่งตะวันออกเนี่ยเนาะลำลูกกา คลองแปด ก็มามาลองมาลอง มาลองได้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าถูกใจก็ ให้เขา คืออยากได้อ่อนอยากได้แข็งได้หมดนะ เนี่ย แล้วก็ให้เขาปรับโต้ปรับอะไรให้ปรับเบาะนะฮะ เบาะนี้อันนี้เขาใส่ไว้ก่อนนะ เมื่อกี้ก็คือว่าจริงๆเขามีเบอร์ของเขานะ เมื่อกี้มันหลวมๆนะฮะ ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะว่านี่นะฮะ เบาะเขานี่นี่เห็นไหม เต็มไปหมดเลยเห็นไหม <laughs> นะ เนี่ยก็เต็มไปหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ ของเยอะ นี่อ่ะใส่ไว้ก่อน นี่ใส่ตะกร้าให้ให้ดูนะฮะว่าอย่างนี้ลองก็โอเคนะ ก็คันประมาณห้าหกพันนะฮะ ถือว่าโอเคนะผมว่า คุ้มคุ้มเอาไปขับใจกับข้าว บรรทุกของ บางคนบางคนปรับปรุงเป็นรถบรรทุกได้เลยนะเนี่ย บรรทุกของ แล้วก็บรรทุกผักบรรทุกอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยได้เลยนะ ไปส่งได้เลยนะ คือดัดแปลงตะกร้าตรงเนี้ยให้มันใหญ่ขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ จริงๆพับลงทำเป็นรถกระบะเลยนะ ก็ผมจะมีแผนที่ให้แล้วกันนะ ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วก็เบอร์โทรด้วยนะฮะ กดเข้ามาดูได้เลยนะ แล้วก็แวะมาเยี่ยมชมได้เลยนะฮะ มาลองได้เลย เขาเข้ามาเรื่อยๆนะ วันนี้เพิ่งมาลง รถสวยๆงั้นเลยนะฮะ